ครับก็กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี มีรักนักสู้วิชาปลูกขนมต้มนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของวัน มวยมันวันพฤหัสนะครับไอ้มวยมันวันศุกร์นะครับ เป็นศุกร์ที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับ โดย สองศึกเหมือนเดิมนะครับคือช่วง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่อบจ.บุรีรัมย์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ คู่มวยก็ดูว่าใช้ได้นะครับถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะครับ คู่เอกก็ ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าพบธงน้อยลูกบรรใหญ่นะครับอ่าก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าก่อนจะนำเรียนก็เหมือนเดิมนะครับนะฝากถึงผู้มีพระคุณก่อนนะครับโซเบ็ดสามห้าเก้านะครับเว็บแทงมวยออนไลน์เดียวสเต็ปออกตัวบางทุนจบที่เว็บเดียวนะครับ การเงินมั่นคงถาวรเบิกถอนได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ แอดไปก่อนนะครับแอดนำหน้า แอด สามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาไปกันเลยครับคู่แรกครับหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับมนไฟววัฒนะนะครับ พบนาวีออยอิเล็กทริกนะครับเมื่อเช้านี้ อาเจ้ามนไฟมาขาดจุดสองนะครับส่วนเจ้านาวีมาลดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับ ประเภทมนไฟนี่ก็ประเภทเปิดเกมนะครับมูล้างผลาญนะครับ entertain คนดูนะครับ ส่วนเจ้านาวีนี่ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องนะครับซ้ายหนักๆซ้ายแน่นๆซ้ายเนียนๆนะครับเจ้านาวี คู่นี้นะครับผมชอบไปที่นาวีนะครับ นาวีออยอิเล็กทริกนะครับนะในไฟที่เจอกับเจ้าอะไรฟ้าวันใหม่วันนั้นก็ถือว่า โอเคใช้ได้นะครับนะซ้ายนี่เนียนตาดีเหลือเกินนะครับ มาต่อกันคู่ที่สองนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์นะครับ เพชรพัทยา เพชรอาศิระนะครับ พบสุรศักดิ์ภูดาบิมนะครับ เจ้าเพชรพัทยาเนี่ยโอ้โหมวยลายนี้นะ ฝีมือชกชอบชกสไตล์แบบไม่เอาเปรียบคนจัดไม่เอาเปรียบคนดูนะครับ เมื่อเช้ามาขาดจุดแปด นะครับมาขาดไปจุดแปดนะครับ ส่วนเจ้าสุรศักดิ์นี่มาขาดจุดสี่นะครับ ประเภทที่ว่าหมัดหนักศอกคมนี่ก็ต้องอยู่ที่สุรศักดิ์คูดามยิมนะครับ ฝีมือครบเครื่อง แบบ เนียนตาก็เพชรพัทยานะครับวันนี้ผมชอบเพชรพัทยามากครับนะ ชอบมากๆเลยเพชรพัทยาครับ อ่ากดสกอร์ต่ำได้เหมือนกันนะครับมีสิทธิ์ได้เป็นเป็นได้ทั้งหมดนะครับนะ อ่าเพชรพัทยาก็มีสิทธิ์น็อกได้เหมือนกันนะครับ ถือว่าเกมทั้งเกมสั้นเกมยาวนี่เพชรพัทยาจะดีกว่านะครับเพชรพัทยาเพชร อาศิระนะครับคู่ที่สอง มาต่อกันคู่ที่สามครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์ครับก้องกุรา อ่าเจี๊ยบราบินทานะครับพบ อ่าเจ้า นำชัยหมูปิ้ง ก็เอกชัยหมูปิ้งมิวสิกนะครับ เมื่อเช้านี้มาขาดเท่ากันขาดจุดแปดนะครับขาดจุดแปดเท่ากันนะครับ ขาดจุดแปดครบเครื่องฝีมือนะครับก้องกุรานะครับ อ่าส่วนประเภทที่ว่าเอกชัยนี่ก็ประเภทมวยจังหวะสองฝีมือ อ่าเข่าในเหนียวหนึบนะครับคู่นี้ชอบก้องกุลาครับเจี๊ยบรามินทานะครับ ชอบมากๆนะครับเจี๊ยบก้องก้องกุลาเจี๊ยบรามินทานะครับหรือว่าก้องกุลาสันติอุบลนั่นแหละนะครับ มาต่อกันคู่ที่สี่คู่เอกนะครับศักดิ์ศรี เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดนะครับพบธงน้อยลูกบ้านใหญ่มาขาดเท่ากันเลยนะครับ อ่ามามาเกินเท่ากันเลยเกินจุดแปดนะครับ อ่าเกิน ศูนย์จุดแปด เท่ากันเลยนะครับ สูงยาวเข่าแหลมแทงเก็บขวางหน้าดันแทงดันเสียบนะครับอยู่ที่ธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับ ฝีมือครบเครื่องนอกได้ในดีก็ศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้าหรือว่า เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด นั่นเองนะครับ คู่นี้นะครับ ความใหญ่ความยาวของเจ้าธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับ ต้องเป็นปัญหาให้กับเจ้า ศักดิ์ศรีแน่นอนนะครับวันนี้ผมชอบไปที่ธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับสำหรับคู่เอกนะครับ อ่ะก่อนจะไปทิ้งมวย รักมวยโคตรชอบนะครับวันนี้ก็ฝากถึงสโบเบ็ดเหมือนเดิมนะครับ แอดไปก่อนเมียดนำหน้าแอดสามห้าเก้า เอส บี โอ บี ที ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับนะเอาแก้คืนครับเมื่อวานนี้มันโดนน็อกโอ้โหไม่น่านะครับพลาดจนได้นะครับ ถ้าไม่โดนน็อกก็โอ้โหจะก็คงจะมีนั่นนะครับนี่แหละมันพลาดกันได้ของมันพลาดกันได้นะครับนะ เอาไปสองตัวครับวันนี้นะครับนะ ก้องกุราเจี๊ยบรามินทาครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ ธงน้อยลูกบ้านใหญ่ครับตัวที่สองนะครับรักเท่ากันเลยนะครับนะ ผมว่าไม่มีแพ้ทั้งสองตัวแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ อ่ะเชื่อก็ตามขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับ ก้องกุราเจี๊ยบรามินทาหรือว่าก้องกุราสันติอุบลนั่นแหละนะครับแล้วก็ธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับสูงยาวเข่าแหลมแทงเจ็บนะครับขวางหน้าดันแทงดันเสียบเอาอยู่แน่นอนครับวันนี้สำหรับเจ้าศักดิ์ศรีเกียรติหมู่เก้านะครับ อ่ะ อยู่ตัวนี้ก็อย่าลืมบังทุนนะครับ รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยสวัสดีครับ